สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map All Star Tower Defense X นะครับ แหมทุกคนน่าจะเห็นหลายๆคนที่เขาทำคลิปไปแล้วในเรื่องของคนเล่นลดนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้เราจะมาพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเองแล้วกันนะครับ จากผู้เล่นที่เล่น map นี้ตั้งแต่ map แรกเลยนะครับเรียกว่าเป็น map แรกของเขาก็น่าจะว่าได้ เพราะว่าเป็น All Star Tower Defense ปกตินะครับ เป็นแผ่นแรก ๆ เลยที่เล่นนะ ตอนนั้น meta น่าจะเป็นฟรีเซอร์ที่ตีแอร์ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกโทกะเนซึโกะ เอเลน นารูโตะนะแหมพูดแล้วก็คิดถึงแล้วช่างมันไปนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเหตุผลที่คนเล่นทั้งเลิกแล้วก็ลดนะครับ อันนี้อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวซะส่วนใหญ่เพราะว่าที่ไปลองเก็บ feedback จากคนอื่นเนี่ย ส่วนตัวไม่ได้เจอผลแบบนั้นเท่าไหร่ก็คือพวกโทรศัพท์ไม่ค่อยดีทำให้เกม lag อะไรพวกเนี้ย แต่ก็มี frame drop บ้างนะครับ อันนี้ก็ถ้าให้โยงแล้วก็คือมันเป็นเรื่องของการ optimize เนาะช่างมันไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับ สัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden หรือว่าเป็นผักราคาสูง หรือว่า AFK Farm เพชรไม่ว่าจะเป็น map Anime Vanguards หรือ All Star Defense X BewPaKorn Shop ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมนะครับผู้เล่นถึงลดลงได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าใครเล่นตั้งแต่ช่วงเกมเปิดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่านะ ตอนนี้เหลือประมาณ 30,000 เศษๆเท่านั้นนะครับทางที่เพิ่งอัปเดตเป็นในส่วนของอัปเดต 3 หรือเปล่า หรืออัปเดตน่าจะอัปเดต 3 นะหลังจากที่เอาคอคไดออกไปเนาะ แล้วก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ตั้งใจจะโจมตี map หรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะพูดขัดใจใครก็ตามแต่นะครับ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK Farm ใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด 3times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ
ถ้าให้พูดอันดับแรกเลยในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องระบบภายในเกมนั่นเองเนาะทุกคนจะสังเกตได้ว่าถ้าเทียบกับ map แรกเขาแล้วนะครับ map แรกของตัว All Star Tower Defense เนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมเลยสักนิดเดียวนะครับนอกจากไอ้ challenge ที่เหมือนจะเพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะครับมีบอส NPC ให้ตีนะครับแต่ถ้าเราพูดความจริงแล้ว ถ้ามันมี NPC เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกอัปเดตนี้ NPC ก็จะเต็ม map นั่นเองนะเราต้องวิ่งไปหาวิ่งไปหาอันนี้ก็อาจจะทำให้รกเกินไปนะครับ อันนี้คือข้ามมันไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ระบบต้นไม้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะ อันนี้เราพูดถึงระบบที่เพิ่มเข้ามาก่อนนะครับ ที่มันไม่ได้ต่างจากมันที่มันต่างจาก map แรกนะมีเป็น trade เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จากที่ตัวละครนะครับวางได้ 8 ตัวตอนนี้วางได้ 3-4 ตัวเท่านั้น อันนี้แอบเป็นข้อเสียของเขาหรือเปล่าที่อาจจะยังทำสมดุลได้ไม่ดีพอนะครับ เรื่องระบบภายในเกมจริงๆมันมีเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเรารวบๆแล้วก็คือมันยังตอบโจทย์ให้กับผู้เล่นในสมัยนี้ไม่ได้นะครับเขายังเหมือนหลงระเริงในว่า เอ้ยเขามีฐานแฟนคลับที่เยอะนะครับแต่ก็เยอะจริงๆนะ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้คนเล่นก็อยู่ประมาณ 3-4 หมื่น stable อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ต่ำไปกว่านี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่อาจจะตกลงกว่านี้นะถ้าเขายังไม่ปรับปรุงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าให้ดูภาพรวมจริงๆนะครับว่าตัว map เนี่ยต่างจาก map เดิมมากน้อยแค่ไหนจริงๆก็ไม่ได้ต่างเลยนะครับระดับตัวละครที่เพิ่มความยุ่งยากเข้ามาอีกนี่ก็จะทำให้คนเลิกเล่นกันไปอีกนะครับไอ้ตัวละครที่แบบโอ้โห ปกติแล้วมันก็หายากอยู่แล้วอย่างตัวในตู้ก็จะเป็นตัวรับเป็นเจ้า ลืมชื่อไปแล้ว ตัวในยาบะแล้วก็จะเป็นคุโรโร่นะครับเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าตัวเกมไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้นนะเอาตรงๆนะครับที่ต้องมานั่งปลด skill tree ส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นของ craft อาจจะดีกว่านะ ไม่ต้องมานั่งสุ่มอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะว่าคิดยังไง นี่ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่อาจจะเป็นความยุ่งยากมากเกินไปนะครับแล้วก็เรื่อง mechanic ในเกมนะที่มีทั้ง มอนนะครับหลายทางมีมอน powerful 2 3 มาอีกนะครับจริงมอน powerful ที่ไว้อัปเกรดเนี่ยก็ควรมีสัก2ก็พอแล้วนะครับอันนี้มี3มาอีกมีมอนตี stun ได้ stun นี่ก็ต้องอัพ skill tree อย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้าพูดเรื่องในอนาคตเขาอาจจะเป็นเพิ่ม op เข้ามานะครับ op ที่สามารถทำให้หลบการ stun ได้หรือลดเวลาของการ stun อันนั้นก็มีส่วนนะเขาอาจจะทำแบบนี้ไว้ก็ได้แต่สุดท้ายแล้ว ก่อนที่เขาจะไปหรือระยะทางที่เขากำลังจะไปในจุดนั้นเนี่ยอาจจะทำให้คนเล่นหดลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนเล่นลดเนาะจริงๆตัวเกมไม่ได้แย่เลยนะครับเรื่องโมเดลก็ดูดีขึ้นเอฟเฟกต์ถึงจะไม่ได้ดีเท่า map อื่นนะครับที่เป็น gen ใหม่นะอันนี้ตัวเกมเขายังดูเป็น gen เก่าอยู่เลยถึงโมเดลจะเป็น R15 แล้วก็ตามแต่นะครับอันนี้ตามความจริงเลยนะหัวข้อเราอาจจะไม่แยกแล้วก็ไม่ถักไม่แปะ timestamp ไม่ให้เพราะว่าอยากให้ฟังกันทั้งคลิปนะครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวมันจะมีคนเม้นด่าว่าเอ้ยพี่ไม่ได้เล่นจริงจังหรือเปล่าส่วนตัวเนี่ยจริงจังนะครับลองจริงจังตั้งแต่ patch แรกเลยแต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว loop มันก็จะกลับมาเหมือน map แรกเลยนะครับระบบที่เขามีภายในเกมเก่านะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาใน map นี้ทั้งหมดแล้วมันก็จะ loop อยู่แค่นั้นนะครับอันนี้ที่ห่วงนะ แล้วก็ส่วนตัวที่พักเลิกเล่นไปเพราะว่ามี map อื่นให้เล่นอีกนะครับเราสามารถเลือก map อื่นให้เล่นอีกนะอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่2เลยก็คือมันยังมี map อื่นให้เลือกเล่นมากกว่า map นี้นะครับที่น่าเล่นมากกว่าเนาะไม่ว่าจะ gameplay ที่เล่นง่ายกว่าอย่าง Anime Last Stand หรือว่า gameplay ที่มีคุณภาพหรือว่าคุณภาพมากกว่านะครับก็คือ Anime Vanguard นั่นแหละถ้าให้พูดตามจริงนะปัจจุบันมันมีแค่ map ไม่กี่ map เท่านั้นในส่วนของ Anime Tower Defense เนาะ ส่วนตัวเนี่ยตอนแรกเนี่ยอวยไว้ในระดับหนึ่งนะครับแต่พอมาเล่นจริงๆแล้วรู้สึกเอ๊ะนะครับก็เลยพักไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนตัวคิดว่าถ้าใครไม่ชอบเล่นแบบไหนก็เลิกเล่นไปก็ได้นะครับไม่ก็พักไปช่วงหนึ่งรอให้เขาอัปเดตดีมาเนาะอย่างบางคนนะครับไม่เล่น Anime Vanguard นะอันนี้พูดถึง patch ปัจจุบันนิดนึงนะครับก็คือ Anime Vanguard ในอัปเดต 7.5 เนี่ยดึงผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ไปได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าทั้งเรื่องระบบเรื่องเอฟเฟกต์เรื่อง mechanic หรือว่าของฟรีก็ตามแต่นะครับแต่ใน map ของ All Star เนี่ยมันดูจำเจมากๆนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะเพราะว่าถ้าเราดูดีๆนะแม่เราย้อนกลับไปหัวข้อแรกเหมือนเดิมนะครับว่าระบบภายในเกมมันเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ในอัปเดตแต่ละอัปเดตเนี่ยถ้าไม่มี trial เข้ามาคือไม่มีอะไรเลยนะครับต่อให้เพิ่ม story เข้ามาแล้วไงนะครับก็แค่ story เท่านั้นนี่เพิ่ม trial มา1แบบอัปเดต1อันอัปเดตละ1อันเลยนะครับแถม summer เนี่ยคนเล่นไม่ทันก็เอาออกไปเลยนะเขาดูแบบรีบๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ แผนที่แอบไปดูมาก็ดูเขาอยากให้อัปเดตทุกอาทิตย์ แต่รู้สึกว่าอาจจะเกินมือของทีมงานเข้าไปหรือเปล่านะครับ อาจจะ ไปอัปเดตอาทิตย์ละครั้งไออาทิตย์ละ2ครั้ง2อาทิตย์ครั้งก็น่าจะดีกว่านะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาอีกหัวข้อหนึ่งนะครับอ่ะก็คือ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือคนเริ่มเบื่อแนวนี้แล้วนะครับ ที่เป็น All Star นะอาจจะเบื่อในตัวของ All Star ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า ถ้าพูดจริงก็ไม่ใช่แค่ All Star หรอกเป็นพวก Anime Tower Defense ตามต่างๆ นานานะครับ ที่เป็นตัวอนิเมะมาตั้งป้อมตีฐานกันฐานนะครับ แล้วยังจะต้อง grinding อีกนะครับในการหาของเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราดูดีเนี่ยเอาแบบตรงๆเลยนะครับ การ EVO ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันยุ่งยากมากนะ ต้องไปนั่งตี NPC ต้องไปนั่งหาไอ้ Ghost Rainbow ตัวนี้อีก ถ้าไม่มีมาใน Challenge ก็ต้องรออีกนะครับ อันนี้คนอาจจะเบื่อกันเรื่องของการรอ Challenge ตั้งแต่ Anime Adventure แล้วเนาะ อย่าง Last Stand ตัวนี้เขาก็ปรับตัวแล้วในการที่จะมีการย่อยของนะครับ Anime Vanguard เช่นเดียวกันเลยนะครับ มีการย่อยของไม่ต้องไปหาเองครับของได้นะ แค่เราไปฟาร์มหินเขียวที่มันฟาร์มได้ตลอดเวลา ไม่ใช่มันต้องมานั่งรอแบบนี้ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคิดยังไง แต่ส่วนตัวคิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่อง effect skill ภายในเกม หรือว่าการ Optimize ของตัวเกมเนี่ยแย่มากๆนะครับถ้าให้พูดตรงๆแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็น map ใหม่จริง ๆ ที่เป็นปี 2025 นะครับ มันควรจะลื่นกว่านี้แล้วอ่ะอันนี้พูดตามความจริงเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเทียบอย่าง map อื่นนะครับ Anime Vanguard อ่ะที่แหมเราพูดอันนี้เยอะเดี๋ยวคนจะหาว่าอวยAnime Vanguard เนี่ยเป็น map ของปีที่แล้วนะครับ ที่เครื่องมืออาจจะยังไม่ครบเท่าปีนี้นะถ้าใครเป็นคนสร้างทีมงานของ Roblox ก็จะรู้นะว่า พวกเครื่องมือหรือว่า manual เมนูอะไรพวกเนี้ยของ Roblox เนี่ยมันดีขึ้นแล้วนะครับ เป็น Toolbox หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ทรงผมนะครับ เป็นพวกเครื่องมือในการทำเกมอะเนาะแล้วก็การปลด frame rate นะครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะ เพราะว่า ตัว Roblox เองเขามีการปลด frame rate มาแล้ว แต่อันเนี้ยเวลาเราลงในด่านนะครับ แล้วยิ่งมีหลายทางมอนยิ่งเยอะยิ่ง lag นะ ขนาดคอมนี่ ที่ส่วนตัวที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นคอมของ CI ที่เขา donate มาให้นะครับ เป็น Ultra 9 กับการ์ดจอ 4070 Ti นี่บางทีก็ยัง lag อยู่นะงงเหมือนกันนะครับว่าเขาทำมายังไงนะครับทั้งที่ใช้เวลาไปเกือบปีได้เลยนะครับ ประมาณครึ่งปีได้นะตั้งแต่ที่ AA กลับมาเปิดนะครับเขามีเป็นในส่วนของ Sneak ที่เป็น map astdx ที่กำลังจะเปิดนะ แต่ก็ มาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องยอมรับความจริงเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีทางเลือกให้เลือกหลาย map มากๆนะครับ แถมยังไม่ค่อยฟังเสียงผู้เล่นเท่าไหร่ที่คนจะต้องการให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าแบบนี้จะอัปเดตไปให้มันจะอัปเดตได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่ามันจะดีขึ้นเพราะว่าส่วนตัวก็ยังชอบเล่น map นี้อยู่นะครับแหมเล่นตั้งแต่ map แรกจนมาถึง map นี้ก็ยังพอจะรู้สึกชอบอยู่นะครับ เรื่อง mechanic ภายในเกมเป็น combo ตัวละครตอนนี้เนี่ยมันดูดีขึ้น เพราะว่ามันมีรวมร่างอะไรพวกนั้นแต่สุดท้ายแล้วมันก็จะ loop ๆอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราดาวอัปเดตในอนาคตนะ มีอยู่ 2 อย่างก็คือเป็น raid กับ Orb Mode นั่นเองนะครับ ก็คือโหมดฟาร์มแหละในการ craft orb นะครับ อันนี้คือ signature ของเขาเลยเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะอัพมาได้ดีขึ้นหรือเปล่าคลิปนี้ก็เป็นแนวบ่นๆแล้วกันนะครับแล้วก็รวมๆเหตุผลนะครับไม่อยากไปนั่งแยกเป็นหัวข้อแบบละเอียดจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับเกมเนี่ยมันไม่ได้ตายแบบแป๊บเดียวตายนะครับมันจะต้องรอดูอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะอย่างถ้าเราเทียบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของ map อื่นนะครับที่เป็นทั้ง Anime Last Stand หรือ Anime Vanguard เลยก็คือช่วงที่ Anime Adventure กลับมานี่เองนะอันนี้ก็ถือว่าAnime Adventure เนี่ยกลับมาแล้วคนเล่นทุก map ลดลงหมดเลยนะครับที่เป็นแนว ATD นะก็คือ Anime Tower Defense นะครับมันจะเป็น Anime World Anime Last Stand หรือ Anime Vanguard ก็ตามแต่นะครับลดหมดเลยนะแต่พออยู่มาช่วงหนึ่ง AAA เนี่ยหรือว่า Anime Adventure เนี่ยทำมาไม่ดีพอคนก็เลิกเล่นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ map จะตายก็ต่อเมื่อโดนลิขสิทธิ์หรือว่าคนเลิกเล่นอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นนะครับอันนี้เตือนไว้อีกทีย้ำไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเนี่ยถ้าคนลดเล่นลด ฟุตตี้จะบิดไหมฟุตตี้ไม่บิดแน่นอนเพราะว่ามีมาโดช่วยคุมอยู่แล้วก็เขาคงจะหวังกับ map นี้ไว้มากเลยนะครับในการทำอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่า อันนี้แอบแซวเล่นนิดนึงนะครับว่าถ้า map อื่นดังกว่าAll Star เนี่ยจะเอาลิขสิทธิ์มายิง map อื่นอีกไหมนะครับแม่แซวเล่นนะอันนี้ล้อเล่นนะครับโอเคก็ประมาณนี้กันนะครับอันนี้จะเป็นเหตุผลความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครคิดยังไงคอมเมนต์ได้เลยนะครับแม่ต้องการ feedback จากทุกคนมากๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้เล่นแบบนี้แบบ ขั้นแบบสุดนะครับที่จะไปนั่งลงบอร์ด Infinity หรือว่านั่งฟาร์มทั้งวันนะครับก็ส่วนมากก็ AFK นะเพราะว่าแบบมันดูอำนวยในการ AFK ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะอ่ะก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ทีนะครับว่าชอบหรือว่าทำไมคิดว่าทำไมแบบนี้คนถึงเล่นลดลงนะครับโอเคก็สำหรับนี้นะครับขอบคุณรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับอันนี้พูดลืมพูดเลยช่วงต้นคลิปก็คือถ้าใครไม่ถูกใจนะครับขออภัยไว้ด้วยแล้วก็ขัดใจใครขออภัยจริงๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ